สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เช็คพลังงานหน้าไพ่กัน วันนี้แล้วแต่หน้าไพ่จะสื่อสารอยากจะพูด อยากจะ อ่าบอกอะไรกับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วแต่พลังงานหน้าไพ่เลยค่ะ นานละที่เราไม่ได้อัปเดตพลังงาน ผู้อ่าน รู้สึกว่าจะไปตากแดดใช้ชีวิตอยู่ในต้นไม้ป่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้เราบรรยากาศ เหมาะที่เราจะลงคลิปเราก็มามาอัปเดตพลังงานกันนะคะ ดูซิว่าพลังงานคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้วันนี้ไพ่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารอะไร ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะดูซิว่าพลังงานของพวกคุณ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ พลังงานวันนี้จะเป็นยังไง แล้วแต่หน้าไพ่อยากสื่อสารเลยนะคะ พูดเรื่องความรักก็อ่านไปในเรื่องความรัก พูดเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่หน้าไพ่เลย ความโชคดีค่ะ อันดับแรกเลยพลังงานของพวกคุณคือความโชคดี เหมือนพวกคุณได้เข้าใจโลก เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง พวกคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็เหมือนเลือกที่จะเข้าใจ ถึงแม้ไม่เข้าใจเท่าไหร่ พวกคุณก็ต้องเข้าใจอ่ะกับมันอ่ะ ความโชคดีก็บังเกิดนะคะ บอกได้เลยว่าพวกคุณน่ะ เป็นคนที่มากด้วยประสบการณ์ มันมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของพวกคุณ ที่เข้ามา แต่วันนี้พวกคุณเข้าใจโลกค่ะ เพราะพวกคุณผ่านอะไรมาเยอะ อย่างที่บอกค่ะ ผ่านมาเยอะจริงๆ <laughs> เยอะแบบว่า เอ่อ มันไม่มีอะไรจะมากไปกว่านี้แล้วสำหรับชีวิตของพวกคุณนะคะ มัน มันเห็นแล้วซึ่งสัจธรรม สัจธรรมของโลกมนุษย์พวกคุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์ไปกว่านี้แล้วชีวิต ตัวของพวกคุณระวังนะคะ ระวังนะ อะไร ที่มันเป็นความลับมันจะถูกเปิดเผยนะคะ อะไรที่เป็นความลับจะถูกเปิดเผย สิ่งที่พวกคุณแอบคิดแอบวางแผนแอบ ซ่อนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะถูกเปิดเผยนะคะ พลังงานของพวกคุณน่ะ ต้องยอมรับว่า ใครก็ตาม ที่หักหลัง ที่ ทำไม่ดีกับพวกคุณ คนที่ผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ เหมือนชีวิตของพวกคุณมันได้ไปเจอกับเรื่องอะไรที่มันที่สุดมาแล้ว ชีวิตของพวกคุณนะ เหมือนคนคิดแอบทำอะไรลับหลัง บอกได้เลยว่าพวกคุณรู้ค่ะ มันไม่มีใครที่จะ ทำอะไรพวกคุณไปได้ พวกคุณรู้สึกว่าใครที่คิดจะมาทำอะไรลับหลังพวกคุณบอกได้เลยว่า ตัวของคุณเป็นคนที่บอกแล้วไงว่าประสบการณ์นะมันสอน คุณรู้อะไรมาเยอะ อ่านเกมคนออก เดาทางคนออก ในเมื่อทำให้คุณเจ็บ คุณก็เลือกที่จะพัง แบบไม่ไว้หน้าเช่นกัน ใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นคุณพยายามที่จะไม่พูด พยายามที่จะไม่แสดงออก พยายามที่จะเก็บซ่อนอารมณ์ แต่คนพวกนี้พยายามที่จะมาทำร้ายคุณ ทำให้ชีวิตของพวกคุณต้องพัง ความรักก็เช่นกันค่ะ ไม่เคยให้ความชัดเจนอะไรใดๆ จนวันหนึ่งพวกคุณได้ตระหนักได้รู้แล้วว่า เออ มันกักกูไปวันๆแค่นั้นนะไม่ได้คิดอะไรที่จะให้ความชัดเจนอะไรใดๆ เพราะฉะนั้นพวกคุณรู้สึกว่าในเมื่อมันเป็นแบบเนี้ย กูก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกัน คุณก็พังทิ้งเหมือนกัน มันเป็นพลังงานที่ต้องยอมรับว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของพวกคุณตอนนี้ณ ณ เวลาเนี้ย ที่ทำให้พวกคุณต้องเจ็บ ทำให้พวกคุณต้องเสียใจมาหักหลัง แอบทำอะไรลับหลังพวกคุณรู้สึกว่าพวกคุณก็ไม่ได้ยอมแพ้เหมือนกัน ในเมื่อคิดที่จะทำแบบนั้น พวกคุณก็รู้สึกว่าคนพวกนี้ก็ไม่ได้สมควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณเหมือนกัน คุณพร้อมที่จะพัง พลังงานของคุณบอกได้เลยว่า คุณเหนื่อยกับพวกนี้มานานมาก ไม่ว่าคนในครอบครัว ไม่ว่าพลังงานของคนรอบข้างพวกคุณเป็นคนที่สามารถจัดการชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าเรื่องการเงิน ไม่ว่าการใช้ชีวิต พวกคุณมีความมั่นคงมากพอ พวกคุณได้ผ่านอะไรมาเยอะ มันผ่านความเหนื่อย ไม่อยากจะสนใจอะไรทั้งนั้น ใครจะอะไรยังไงรู้สึกว่า ขออยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ขออยู่ในที่สงบ ขออยู่ในจุดที่มันสมถะ ชีวิตที่มันเรียบง่ายอย่ามาลูกเล่น อย่ามาพยายามพวกหน้าไหว้หลังหลอกนี่บอกได้เลยว่าพวกคุณไม่เอาเลย ตอนเนี้ยนาทีนี้ขออยู่ในที่ของพวกคุณ พวกคุณเหนื่อยกับคนรอบข้างมามาก ตัวของคุณนะคะ รู้สึกว่าความรักอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกว่าคุณทุ่มเท คุณให้ใจมากๆแต่คุณรู้สึกว่ามันเสียเวลาเปล่า มันเหนื่อยค่ะ รักแค่ไหนพวกคุณก็ต้องหันหลัง รักแค่ไหนพวกคุณก็ขอเอาเก็บความรักที่มีเก็บไว้ในใจคนเดียวเงียบๆ แต่เลือกที่จะหันหลังเพราะมันไม่มีความชัดเจนอะไรใดๆ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่โชคชะตาพยายามที่จะเอาคนที่มันไม่ดีออกจากชีวิตคุณบอกได้เลยนะคะ มันเป็นไพ่ของโชคชะตา มันมาบวกกับพลังงานของคุณซึ่งพวกคุณได้รู้สึกว่าชีวิตมันผ่านความเจ็บปวดผ่านความมันที่สุดมาแล้ว มันไม่มีอะไรจะมากไปกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นพวกคุณในเมื่อมันที่สุดมาแล้ว พวกคุณได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ไม่แปลกที่พวกคุณจะเข้มแข็งแล้วตัดทิ้งออกไปจากชีวิตพังทิ้งแบบ ก็ไม่ได้เสียดาย ในเมื่อพวกคุณรู้สึกว่าให้ใจกับใครสักคน มันที่สุดแล้วอะพวกคุณเข้าใจแล้วว่า รักดีๆที่คุณให้ไปมันคงเป็นไปได้ยาก ที่จะ มาทำให้ชีวิตของพวกคุณดีขึ้นมีก็เหมือนไม่มี ความรักก็คือเอาง่ายๆอะ หนึ่ง บางครั้งมาเดือดร้อนเรื่องเงินกับเรา ให้เราต้องได้ช่วยเหลือให้เราต้องได้ support แล้วก็ไม่ใช่จะมีเวลาให้เราด้วยนะ แอบคบแอบคุยลับๆล่อๆ บางครั้งความรักเนี่ยพวกคุณก็ดูน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะคนอย่างพวกคุณเอาจริงๆไม่มีความรักก็ไม่ตายอ่ะ แล้วเข้มแข็งด้วยแล้วใช้ชีวิตอยู่อ่าพึ่งพาตัวเองได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการที่มีความรักพวกคุณรู้สึกว่าพวกคุณไม่ได้ไร้ค่าขนาดนั้น ช่วยประเมินพวกคุณใหม่ ไม่ว่าคนรอบข้างก็เหมือนกัน เข้ามานี่คือมีแต่ปัญหาเรื่องเงิน ไม่มีความจริงใจ ต่อให้พวกคุณจะพยายามทำดีพยายามที่จะ อะไรก็ตาม มันมันรู้สึกว่าคนรอบข้างของพวกคุณอ่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเอาซะเลย เรื่องความรักก็เหมือนกัน พวกคุณเลยรู้สึกว่าไม่อยากจะให้พวกเนี้ยเข้ามาใกล้ ความรักคนรอบข้าง อย่ามายุ่ง พวกคุณปิดใจนะคะ รู้สึกว่าขออยู่กับตัวเองแล้วมองอนาคต กับชีวิตของตัวเองความรักที่ไม่เลือกไม่ตัดสินใจ ไม่พยายามที่จะทำอะไรกับพวกคุณ ความ ความคิดการกระทำมันดูเล็กเล็กน้อยๆมากมันไม่ได้คู่ควรกับคุณเลยอะ คนอย่างคุณอะ เอาจริงๆมัน มันอยู่ในจุดที่มันสงบเรียบง่ายมีความสุขจัดการเรื่องเงินเรื่องอะไรพวกคุณสามารถจัดการได้แต่คนรักที่เข้ามาดูเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้กล้าไม่ได้เท่าเทียม กับพลังงานที่คุณเป็น เป็นการเข้ามาแบบเล็กๆน้อยๆแบบจะเอายังไงดีจะจะเอายังไงก็ไม่ยังไงสักที นิ่งอยู่งั้น ไม่ได้ไปหน้ามาหลังอะไรจริงๆพวกคุณน่ะ เป็นคนที่มองอนาคตการไกล เป็นคนที่สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นคนความรักเนี้ยเข้ามาดูไม่ได้มีความกล้าอะไร กล้าลงทุนไม่ได้กล้าอะไร เผลอๆมีครอบครัวด้วยซ้ำไป เพราะพวกคุณรู้สึกว่า บางครั้งอ่ะ คุณต้องการความคอมมิตเมนต์ ในเมื่อให้คุณไม่ได้ จะอยู่ไปเพื่อ เพราะพลังงานของพวกคุณอ่ะ มันสุดยอดอ่ะ เข้มแข็งชัดเจน อยู่กับตัวเองก็ได้ อยู่ได้แบบสบายด้วย ถ้าไม่มี อ่า คนรักที่มันดูห่วยห่วย ที่ไม่ได้กล้าที่จะลงทุนอะไรกับพวกคุณ ไม่ได้กล้าลงทุนลงใจการ take action อะไร อยู่ไปวันๆ แอบคบไปวันๆ แล้วพวกคุณจะอยู่เพื่อชีวิตของพวกคุณมัน มันดีแล้วอ่ะ คุณก็ไปหาจุดที่มันใช่มากกว่า ถ้าเขามีครอบครัวก็ให้เขาอยู่กับครอบครัวไป คุณรู้สึกว่าคุณพยายามอดทนอดกลั้นมานานมาก แต่ต้องยอมรับนะคะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะ มัน มันเขาเรียกว่ามัน ลึกซึ้งมัน เอ่อ รู้จักกันมานาน ผูกพันกันมากๆ ใช่ค่ะ มันเป็นความรู้สึกดีที่เวลาอยู่ด้วยกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว มันก็เป็นไปได้ยาก หรือถ้าคนของคุณน่ะไม่ได้กล้าที่จะ ทุ่มเทอะไรให้กับพวกคุณแม้แต่เวลาอะไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินการ support อะไรใดๆ แม้แต่เวลาความใส่ใจยังดูเล็กๆน้อยๆ ถามหน่อย คนอย่างพวกคุณน่ะ เข้มแข็ง ผ่านอะไรมาเยอะอย่างที่บอกค่ะ มันได้รู้ เขาเรียกว่ามันได้รู้เช่นเห็นชาติกับทุกสิ่งอย่าง จนเข้าใจ เข้าใจแบบลึกซึ้งอย่างถ่องแท้ เพราะฉะนั้นพวกคุณรู้สึกว่า อ่า ขออยู่กับตัวเอง ขอสร้าง อ่า ชีวิตอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่คุณรัก รักแค่ไหนพวกคุณก็รู้สึกว่ามัน มันสุดแล้วอะ มัน มันอดทนมา เพื่อคนที่คุณรักมามากพอแล้ว พวกคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ทุกอย่างดูอึดอัด แล้วก็ถ้าเขามีครอบครัวก็รู้สึกว่า มันมีแต่เราไหมที่ไป support เขา มีแต่เราไหมไป support ความรู้สึก ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ ขนาดความรู้สึกพวกคุณก็ยังต้องไปช่วยดูแล support คนคนนั้นน่าที่จะมีคนของเจ้าของเขาอยู่แล้วบางพลังงานนะคะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองต้องการใครสักคนหนึ่งที่มันดูเท่าเทียม เห็นคุณค่าในตัวคุณ กล้าที่จะทำอะไรเพื่อคุณบ้าง เชื่อว่าตัวคุณเองก็มีใจให้กับใครคนหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูมั่นคงนะคะ แต่คุณก็ต้องการให้เขาทำอะไรเพื่อคุณบ้าง ไม่ใช่มีแต่คุณที่พยายามทำให้เขา ความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องต้องยอมรับนะคะ ความรู้สึกมันมีเยอะ บางพลังงานเป็นคนทางไกลด้วยนะ คุณก็เลยรู้สึกว่าขอจบค่ะกับความสัมพันธ์ การที่จะมีใครสักคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เติมเต็ม เป็นผู้รับแต่ฝ่ายเดียว คุณก็รู้สึกว่าขอจบ อยู่กับตัวเองเงียบๆ อยู่กับเงิน อยู่กับงาน อยู่กับเพื่อน อยู่กับครอบครัวคนที่คุณรัก คุณก็รู้สึกว่ามันก็โอเคดีอยู่ในโลกของคุณ ถ้าใครคนนั้นเลือกที่จะรู้สึกว่ารักอิสระ มองแต่ตัวเอง ผลประโยชน์ของตัวเอง คุณก็รู้สึกว่า ไม่ ไม่จำเป็นที่คุณจะอยู่จุดนั้น ถ้ายิ่งเขามีครอบครัวอยู่แล้ว มันก็ไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจน คอมมิตเมนต์อะไรกับคุณได้ คุณขอเลือกเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขออยู่ในโลกของคุณ ขี้เกียจต้องไปแย่งใคร ไม่เอาอ่ะ เอาไปเหอะ อืม ใครอยากได้ก็เอาไปเหอะ มีครอบครัวก็ไปอยู่กับครอบครัวคุณนุ่น คุณรู้สึกว่าคุณไปขอไปตายเอาดาบหน้าค่ะ ไม่อยากอยู่ในจุดนี้ เพราะชีวิตของพวกคุณไม่ได้แคร์นี่ จริงๆ พลังงานของพวกคุณดูไม่ได้แคร์ ฉันมีดีอ่ะ อ่ะ คุณดูนะ หน้าตา คือฉันมีดีอ่ะ แล้วไงอ่ะ ถ้าไม่ได้กล้าที่จะทุ่มเทอะไรให้กับพวกคุณไม่ได้แคร์ คนรอบข้างก็เหมือนกันค่ะ คนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามมารับเอาแต่ผลประโยชน์จากพวกคุณ มีแต่ปัญหา มีแต่เรื่อง พวกคุณรู้สึกว่าไม่อยากจะสนใจอะค่ะ รู้สึกว่าปิดกั้นดีกว่า จะไปไหนก็ไป ฉันขอมีความสุขกับตัวเอง ขอต่อสู้ให้กับตัวเอง สร้างความมั่นคง สร้างความสุขให้กับตัวเอง ถ้าไม่ได้มาช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้น ก็อย่ามาทำลาย คนรักก็เหมือนกัน ถ้าไม่ได้มาทำอะไรเพื่อพวกคุณ ไม่มีเวลา ไม่มีการ support ไม่ได้จะอะไร แต่ต้องการให้พวกคุณอยู่ในชีวิต คือไม่ได้ช่วยสร้างสรรค์อะไรให้มันรู้สึกว่าชีวิตพวกคุณดีขึ้น แต่ก็ยังจะมาหาเอาเรื่องเอาปัญหามาให้กับพวกคุณต้องช่วยอีก คุณพวกคุณรู้สึกว่าช่วยไปไกลๆ ได้โปรด ไม่ได้แคร์ค่ะ ต้องการความสุขความสบายใจ แล้วคนอย่างพวกคุณไม่ได้ก้มลงไปเพื่อจะยื้อแย่งอะไรกับใครในเรื่องความรัก มีคุณค่าในตัวเองมากพอ ความรักไม่มีมิตาย ไม่ได้สนใจขนาดนั้น พวกคุณโฟกัสในอนาคตความสุขเรื่องเงิน ความมั่นคงซึ่งพวกคุณสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคนรอบข้างคนรัก อย่าพยายามเข้ามาเป็นปัญหา ถ้าไม่ได้ช่วยอะไรให้ชีวิตดีขึ้น ก็ช่วยกรุณาเอาตัวออกไป ไพ่ที่ดีที่สุดออกมา ต้องยอมรับว่าพวกคุณต้องการความสุขความสำเร็จให้กับตัวเอง พลังงานความรักต้องบอกได้เลยว่า เห็นได้เลยว่ามีคน อ่า อยากเข้าหาพวกคุณมากๆ ยิ่งพวกคุณปฏิเสธ ยิ่งเห็นคุณรู้สึกว่าไม่แคร์ไม่สนใจ คนพวกนี้อยากเข้าหาคุณมากๆ แอบส่องแอบมองคุณหนักมาก อยากเข้ามาเริ่มต้นใหม่ แต่ตัวคุณเองก็เลือกที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง หมกมุ่นในกับชีวิตของตัวเอง มีอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง พวกคุณหมกมุ่นกับชีวิตของตัวเอง แต่ยิ่งพวกคุณทำแบบแบบนั้น มันยิ่งไปมีแรงดึงดูดกับคน บางครั้งนี่ยิ่งคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว โอ้โห อยากมาหา แอบส่องแอบมองอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากเป็นเจ้าของคุณแต่ไม่กล้า เพราะคุณดูมีกำแพงมากๆ แล้วคุณดูหยิ่ง เนี่ยเห็นไหมคะ คุณดูสมบูรณ์แบบ คุณดูสมบูรณ์แบบมากๆ บอกได้เลยว่าคนคนนั้นถ้าก่อนหน้านั้นมั่นใจในตัวเอง ไม่ได้กล้าเข้าหาคุณ คุณมีความสมบูรณ์แบบในตัวเองแล้วรักตัวเอง มีความหยิ่งทะนงในตัวเองจริงๆแล้วพวกคุณเป็นคนรักที่ดีมากๆ เป็นคนที่ใจดีกับคนที่คุณรัก แต่ต้องยอมรับว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันไปข้างหน้ามันมีความสำเร็จกับชีวิตของตัวเอง มีคนอยากเอาชนะใจคุณเสียดายคุณค่ะ แต่ชีวิตของคุณมันไปมีความสุขแล้วอะ อยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำอยากนอนตื่นสายๆ อยากไปเที่ยว ไม่ได้อยากจะสนใจอะไร รู้สึกว่าใช้ชีวิตสโลไลฟ์มากพวกคุณอะไรที่ไม่ใช่พวกคุณรู้สึกว่า ไม่สนใจเททิ้งค่ะ เยียวยาตัวเอง ชีวิตของคุณตอนนี้ดูโดดเด่น บางพลังงานมีชื่อเสียงด้วย มีออร่า มีความสุขกับตัวเองอะค่ะ พลังงานของพวกคุณเนี่ยเห็นไหม มีไฟ มี passion กับตัวเอง ชีวิตของพวกคุณจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆ ฉลาดเป็นกรด ไม่มีอะไรที่พวกคุณจัดการไม่ได้ในชีวิต มีความสำเร็จสุดๆ บอกได้เลยว่าคนพยายามที่จะเข้าหาคุณตอนนี้คุณดูเมินเฉย ไม่ได้สนใจค่ะ ไม่ได้ให้ราคา พวกคุณอยู่อย่างใจเย็น เขาเรียกว่าอยู่อย่างมีสติ อยู่อย่างเป็นคนที่เป็นผู้รู้ พวกคุณรู้เท่าทัน รู้เกม รู้แก้ว ของคนที่จะเข้ามา ขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างมีสติ เงียบๆ ใจเย็นกับทุกสิ่งอย่าง สยบกับทุกอย่าง ใครจะเป็นยังไงมันแล้วแต่เขาเรียกว่าผลการกระทำของคนคนนั้น อย่าพยายามเอาปัญหามาให้คุณ คนรักก็เหมือนกันชีวิตของคุณไปข้างหน้า หาความยุติธรรมให้กับตัวเอง จะไม่เอาตัวไปรองรับกับความอยาก ความทุกข์ยาก ไม่เอาไปรองรับกับปัญหาของใคร รู้สึกว่าพวกคุณโดนเอาเปรียบมาเยอะ ตอนนี้ขออยู่ในจุดที่มีความสุข มีความสำเร็จกับหน้าที่การงาน เอาตัวเองไปข้างหน้าอย่างมีสติ เมินเฉย อย่ามาพยเชื่อไหมว่าพอในจุดหนึ่งที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้จนทุกวันเนี้ย เวลาคุณเจ็บ เวลาคุณมีปัญหาคุณเยียวยาตัวเอง แต่เวลาคนอื่น มีเรื่องอะไรพวกคุณเข้าไปช่วยเหลือเข้าไป support แต่ถึงเวลาทีคุณบ้าง คุณมองหาใครไม่เจอ เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วยไปไกลๆ ไม่อยากฟัง เบื่อรำคาญ คนรักก็เหมือนกัน รู้สึกว่าพวกคุณโดนเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลานี้พวกคุณปฏิเสธนะคะ ตัดทิ้งค่ะ อะไรไม่เคลียร์ อะไรที่หนักอกหนักใจ อะไรที่เป็นภาระ บอกได้เลยว่าคุณไม่เอา อะไรที่ยากๆไม่เอา ชีวิตของคุณมันไม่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 มาแบกรับความรู้สึกให้กับใคร ขอไปเหนื่อยกับอนาคตของตัวเอง กับงาน กับความสำเร็จ ไปขอนอ่าเขาเรียกว่าเหนื่อยกับงานหน้าที่การงานดีกว่า ชีวิตของคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ คนทางไกลนะ ในหน้าที่สายงาน อายุแตกต่างกัน เขาอาจจะน้อยกว่า หรือคุณอาจจะน้อยกว่าเขามากๆ คนที่รู้จักกันมานานด้วยบางพลังงานนะคะ เป็นคนเก่าๆ คนที่เคยเทกันไปด้วยก็อยากกลับมาหาคุณค่ะ คนที่เทกันไปคนเก่าๆ ก็พยายามที่จะกลับมาหาคุณ รู้สึกว่าเราเปิดแค่นี้พอเนาะ ผู้อ่านสัมผัสได้ว่ามีแต่คนอยากเข้าหาคุณในวันที่พวกคุณสำเร็จแล้วอยู่กับตัวเอง อยู่ในพื้นที่มั่นของตัวเอง อยู่ในโลกของตัวเอง ไม่ค่อยอยากจะยุ่ง ไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายอะไรกับใคร เป็นคนที่ไม่ค่อยจะสนโลก ไม่ชอบนินทาว่าร้ายใคร รู้สึกว่ามันเสียเวลา อยู่แบบมีสติ อยู่แบบเป็นผู้รู้ อยู่แบบเข้าใจโลกจริงๆ พลังงานคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ ต้องยอมรับพลังงานของพวกคุณ ก่อนที่พวกคุณจะมา มีความสำเร็จได้วันนี้ โดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ โดดเด่นมากๆ พวกคุณจะมีความสำเร็จ อะไรที่ไม่ใช่ มันจะออกไปจากชีวิตคุณงานก็เหมือนกัน พวกคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดเป็นกรดเลย ในหน้าไพ่สิ่งที่ผู้อ่านสัมผัสได้ คนรอบข้างนะคะ คนที่เคย พวกคุณเคยช่วยเหลืออยู่ตลอดก่อนหน้านั้น ก็อยากจะเข้าหาคนรักก็เหมือนกัน คนเก่าๆ คนที่รู้จักกันมา ก็รู้สึกว่าใน ในนาทีที่คุณดูมีความสุข มีความสำเร็จ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณ คนรักสมมติว่ายิ่งเป็นคนที่มีครอบครัวนะตัวดีเลย อยากเข้าหาคุณไม่อยากเสียคุณไป พลังงานของคุณยิ่งนับวันมันยิ่งดูแบบ มีพลังในตัวเอง เป็นคนที่ใจดีนะ แต่ก็ตอนนี้คือไม่ได้ไม่ได้ดีพร่ำเพรื่อ มีความ คัดเลือก คนที่มี อ่า คนที่คุณคิดว่า สมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆจากคุณ คัดกรองอย่างละเอียด เพราะว่าพวกคุณได้เห็นแล้วว่า คุณทำอะไรเพื่อคนอื่นมาเยอะ คนรัก คนรอบข้าง คนในครอบครัว แต่รู้สึกว่า เออ มันก็หักหลังดีเนาะ เจ็บดี ทำร้ายกันดี จนวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าก็ไม่ได้แคร์แล้วนะ ความรักก็เหมือนกัน พลังงานของคุณสิ่งที่ผู้อ่านสัมผัสได้ รักตัวเองแล้วก็มุ่งมั่นในหน้าที่การงาน สร้างความสำเร็จอะไรที่ไม่ใช่ตัดทิ้ง อะไรที่ความรักที่ ไม่ใช่หันหลังค่ะ เททิ้งเลยค่ะ พวกคุณไม่ได้สนใจ นี่คือพลังงานของคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ในวันนี้นะคะ สุดยอดจริงๆลูกแม่ พวกคุณนี่มัน เจ๋งจริงๆกับคนที่เป็น เอฟ ซี ช่องนี้ชอบจริงๆเลย ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Money Glow Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ